ฝากกดติดตามช่องครูแนนพาทำสื่อการสอนง่ายๆใน YouTube และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะมาพบกับครูแนนพาทำสื่อการสอนง่ายๆกันอีกแล้วนะคะ วันนี้สิ่งที่ครูแนนจะมาพาทุกคนทำก็คือเจ้าตัวนี้นะคะ หลักกิโลนะคะ หลักกิโล จะมาประกอบเจ้าตัวนี้กันนะคะ โดยที่ไฟล์อยู่ที่เดิมเลยค่ะ หน้าเพจชีวิตครูครูหรือตามลิงก์ที่ครูแนนได้แปะไว้ให้นะคะ วันนี้มี2เรื่องก็คือวิธีการใช้เมาส์กับอสมการค่ะ วิธีการประกอบนะคะ เหมือนเดิมเลยค่ะ ก็คือปริ้นชิ้นงานออกมาตัดให้เรียบร้อยนะคะ ตัดให้เรียบร้อย ต่อมา กรีดตามเส้นดำนะคะ กรีดตามเส้นดำ อันนี้เป็นหลังคาเราก็ต้องกรีดเช่นกันนะคะ กรีดตามเส้นดำ โดยใช้หลังคัตเตอร์กรีดเหมือนเดิมนะคะ หลังคัตเตอร์กรีดเหมือนเดิม ไม่ต้องแรงมากนะคะ เดี๋ยวกระดาษขาด กรีดทุกแผ่นเลยค่ะ กรีดให้ครบทุกแผ่นเลยเมื่อเรากรีดครบแล้วนะคะ เราก็ทำการติดกาวสองหน้าบางที่ด้านนอกตรงนี้นะคะ ติดกาวสองหน้าบางที่ด้านนอกตรงนี้ ทุกแผ่นเหมือนกันเมื่อเราติดหมดทุกอันเรียบร้อยแล้วนะคะ แบบนี้อันนี้ครูแนนติดไว้แล้วนะคะ เมื่อเราติดหมดทุกอันเสร็จแล้วเราก็มาประกอบกันเลยค่ะ วิธีการประกอบเราจะประกอบสลับกันนะคะ ก็คือชิ้น1ชิ้น2ชิ้น3แบบนี้นะคะ เรียงไปเรื่อยๆอันนี้ก่อน ชิ้น1ก่อนประกอบก็พับเข้าไปนิดนึงอ้าวอันนี้ครูแนนลืมติด เฮ้วก่อนประกอบนะคะ พับเข้าไป เราก็ดึง วางให้ตรงค่ะ เราได้4แผ่นแบบนี้แล้วนะคะเราก็จะเอา อันนี้กับอันนี้มาประกบกัน เรียบร้อยแล้วค่ะต่อมาเราก็ดันด้านล่างตรงนี้นะคะที่เป็นฐานเข้าไปก่อน แล้วก็เราก็ดัดทรง ให้สวยงาม เรียบร้อยนะคะอันนี้เราก็ดัดเข้าไปเช่นกัน พอได้แบบนี้เรียบร้อยแล้วนะคะเราก็เอาหลังคาอันนี้นะคะมาพับครึ่ง ตามรอยที่เรากรีดไว้เมื่อกี้ แล้วก็เวลาวาง ให้เราดูจั่วตรงนี้นะคะเป็นหลักแล้ววางลงไปในลักษณะนี้ แบบนี้นะคะ ให้ดูจั่วเป็นหลัก ดึงทีละข้างค่ะดึง กาวออกทีละข้าง แล้วก็จั่ววางแบบนี้นะคะ แล้วก็ไล่ หลังคาลงมา แบบนี้ นะคะ ข้างนี้ก็ทำเหมือนกันนะคะ จั่ววางแล้วก็ค่อยๆไล่ลงมา แบบนี้ นี่เรียบร้อยนะคะก็จะได้แบบนี้ ข้างนี้ก็เหมือนกัน ข้างนี้เราก็ทำเหมือนกันนะคะก็คือแกะทีละข้างแล้วค่อยๆไล่จั่วลงมา ถ้าเราติดแบบนี้งานเราจะไม่เบี้ยวนะคะงานเราจะไม่เบี้ยว เรียบร้อย อันนี้เราก็จะได้แบบนี้สองข้างแล้วนะคะ ได้แบบนี้สองข้างแล้ว ทีนี้ต่อมาด้านในตรงนี้นะคะ ล้วงมือเข้าไปข้างล่างแบบนี้ พอเราแกะแล้วเราก็จับให้มันตรงนะคะ แล้วก็ดันขึ้นมาเลย ข้างนี้ก็เหมือนกันนะคะ ข้างนี้ก็เหมือนกัน เอามือล้วงเข้าไปข้างล่างแบบนี้นะคะ แล้วก็จับให้ตรง แล้วก็ดัน ขึ้นมาให้มันติด ทีนี้เราก็จะได้ด้านบนแล้วนะคะ นี่ได้ด้านบนเรียบร้อยแบบนี้ ส่วนฐานด้านล่างนะคะ เราจะแกะทีละฝั่งนะคะ พอเราแกะเสร็จแล้วเราก็เอาฐานมาติดแบบนี้ทีละด้าน พอเราแปะได้ด้านหนึ่งแล้วเราก็แกะด้านนี้ออก แล้วก็ค่อยๆไล่มา ด้านนี้ก็เช่นกัน เรียบร้อย เสร็จแล้วค่ะ ง่ายมากเลยใช่ไหมคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ กับหลักกิโลของเรา อันนี้เป็นหลักกิโลอสมการนะคะ นี่เสร็จแล้ว เรียบร้อยสวยงาม
ถ้าใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ กดเลย